มาเจอหลอดเล็กๆข้างถนนครับเมื่อก่อนเคยยิงอยู่ครับหลอดเนี้ย เป็นน้ำเข้าบ่อกุ้งครับ แต่ต้อง เมื่อก่อนยิงตรงนี้ไม่ห่วงนะครับ แต่บางเจ้าก็ห่วงแต่ต้องดูป้ายด้วยครับว่าเขาห่วงไม่ห่วง เมื่อก่อน ยิงอยู่ประจำร่องเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ยิงมา2 ปีแล้วมั้งเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วมันไม่มีตัว วันนี้ผ่านมาเจอพอมีปลานิลตัวสวยๆเลย เดี๋ยวใส่เนี่ยเป็นเงี้ยงเดียว โอ้โหเดี๋ยวดูยางมันอ่อนหน่อย ข้ามหัวหมด ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน ช่อนอ้วนอยู่ โอ้ไม่ได้ยิงปลาช่อนนาน เพราะช่วงนี้ปลาช่อน มันเป็นปลาลูกคอกซะส่วนใหญ่นะหน้าฝนเนี่ย มันก็เป็นปลาลูกคอกก็เลยไม่ค่อยได้ยิงมัน ตัวนี้ไม่ใช่ลูกคอกนะครับ มันอยู่กับสาลายเนี่ย เข้าดี มัดเลย ปลานิลตรงนี้ โดนนะจ๊ะ ไอตัวขาวอ่ะ ยิงไอตัวขาวอ่ะ หลุดพอดี พอดี มันเหมือนจะขาวมันจะเหมือนจะอ้วนกว่าคนอื่นอ่ะ อ้วนอยู่ เรียบร้อย เรียบร้อย ใส่ทอดอยู่ อ้วนดีนะ เปลี่ยนบรรยากาศมั้งครับมายิงปลา เป้านิ่งมั่ง ตัวสวยอยู่ ไม่โผล่ไง ไม่โผล่เอาเลยช่อน หลุด นั่น เป็นซะอย่างนั้น เพื่อนๆก็ถามมาบ่อยๆครับมือใหม่ที่จะหัดเล่นปืนศูนย์ว่าเล็งยังไงก็มันก็ต้องเล็ง หน้าไม้ของใครของมันนะครับมันอยู่ที่หน้าไม้ของใครของมันอยู่ที่การตั้งศูนย์ของแต่ละช่างนะ ก็บอกเนี้ยก็ ถ้ายิงอย่างเงี้ยยางนิ่มๆเนี่ยมันก็ยิง ผมก็เล็งจี้เลยนะครับเล็งจี้เลยถ้าเกิดว่าเป็นยิงขวดนะแต่ยิงปลามันก็แล้วแต่ความลึกแล้วแต่ระยะอันนี้ต้องใช้ ทักษะของแต่ละคนต้องยิงกันบ่อยๆนะครับถึงจะรู้ อย่างเนี้ยเมื่อกี้ถ้าไม่เอายาง13 รู 5ออกนะ ยิงไม่โดนหรอกครับมันก็ข้ามไงมันก็ข้ามหมดก็ต้องเผื่อเยอะ เผื่อมันสูงอะ แต่ถ้ายิงกระบอกเนี้ยยิงนิ่มๆเนี่ยยางถ้ายิงสายเนี่ยนะ ยางนิ่มๆ ก็ยิง ตรงเลยตรงตัว ถ้ายิงขวดก็ยิงเป๊ะตรงฝาเป๊ะอย่างเงี้ยนะแต่ยิงปลามันก็ต้องเผื่ออยู่ดีนะ เพื่อนได้ปืนมาเพื่อนต้อง ไปยิงเองแล้วให้ผมบอกไม่ได้นะครับ ได้ปืนมาต้องไปยิงก่อน ยิงแล้วก็รู้เองนะครับรู้เอง ให้ผมบอกว่าเล็งยังไงแต่จริงๆก็พื้นฐานมันก็มีนะ ถ้ายิงปลาใต้น้ำมันก็ต้องเล็งใต้ท้องหน่อย แต่ว่าหน้าไม้แต่ละคนไม่เหมือนกันครับต้องไปลองหน่อยไปลองก่อน ถ้ามันข้ามเราก็ปรับลดถ้ามันลดเราก็ทำให้มันสูงนะมีก็แค่นี้ มันต้องอยู่ที่ความเคยชิน ผมยิงปลาหลายๆกระบอกเนี่ยก็จะยิงไม่ค่อยโดนนะครับก็แนะนำให้ยิงเป็นอันๆไป โดน โดน นะลูกคอกเต็มหมด หน้านี้มันหน้าลูกคอก สองตัว โดนสองตัว เห็นนะเห็นตัวเดียวอีตัวแรก มันขึ้นแล้วไง อ้าวหลุด แล้วก็ไอตัวแรกลงก็ตัวที่สองขึ้น หลุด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  แสดงว่าไอตัวแรกลงแล้วไม่ไปไหน <laughs> ไม่ไปไหน ลงแล้วก็อยู่แถวนี้ โดนหางกับเขาไปด้วยไงหางเลข โอ้โห ไม่ถูกไอช่อนใหญ่ ลอดท้อง โอ้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น แทงขึ้นมา